ขนมปังนะครับเนี่ยอร่อยมากเลยขนมปังไส้ทะลัก
ร้อนน้ำมันร้อนมันพุ่งใส่มือ ที่โดนไปที
ตอนนี้ร้อนๆเลยนะครับร้อนๆเลย น่ากินมาก แวะมาเลยนะครับนี่อันใหญ่มากเลยอันละ10 บาทนะ เซเว่นหมู่บ้านรัชธานี5นะครับ มีอะไรบอก FC ไหมแม่ค้าสุดสวย
บอกพิกัดอยู่หน้าวัดเกาะ
บอกพิกัดหน้าวัดเกาะ
อยู่หน้าวัดเกาะค่ะ
หน้าหมู่บ้านรัชธานี
แม่ค้าสวยค่ะ ค่ะที่ข่าวแล้วก็กล้วยค่ะ
พิกัดทวงหนี้มาเลยนะครับ
พิกัดคือ แม่ค้าสวยนะคะใจดีค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
กุ้ยช่ายตลาดพลูแท้เลยนะครับนี่ของแท้นะครับ
ชุดละ30 บาท
ของแท้ต้องเป็นตลาดพลู ครับกำลังร้อนเลยตอนนี้น่ากินมาก ไฟมันจะแรงไปหรือเปล่าครับตอนนี้
ไม่ค่ะเป็นไอน้ำให้มันร้อนให้ขนมปังมันสุกแล้วมันจะนิ่มไว้พรุ่งนี้ก็นิ่มถ้ามันสุกนะ
เป็นไอน้ำใช่ไหม ขนมปังไอน้ำเนาะ
ต้องให้ขนมปังนุ่มไว้ก่อน
สูตรจะบอกได้ไหมสูตรลับเนาะสูตรลับก็เลยบอกไม่ได้เพราะมันเป็นสูตรลับ
ใช่
นี่ครับโอ้โหเยอะมากเลยครับนี่
10 บาทเลยนะคะ
หมูหยองเราใส่หมูหยองเลยนะหมูหยอง ดูไส้ทะลักจริงๆอันนี้ แล้วก็มีเนย
ไปไปถ่ายเครื่องเขียน โอเคถ่ายนี่
น่ากินมาก
พร้อมขายแล้วค่ะ หัวดูได้
พร้อมแล้วนะครับพร้อมขายพร้อมส่ง
ว่า โอเคได้ไหม
แวะมาเลยนะครับอร่อยแน่นอน
แวะมาเลยนะคะอยู่หน้าหมู่บ้านค่ะรัชธานี5นวัดเกาะ
เซเว่นหน้าหมู่บ้านรัชธานี5ครับ มีกุ้ยช่ายด้วยนะครับกุ้ยช่ายของตลาดพลูแท้เลย เราไปเอามาจากตลาดพลูเลยนะครับนี่ครับ
ของแท้ต้องไปเอาจากตลาดพลูค่ะ
ใช่ตลาดพลูแท้ตอนนี้มี FC เขาบอกว่าของแท้ ไม่มีที่ตลาดพลูนะครับต้องไปเอาที่อื่น แต่นี้ของเราของแท้เลยนะครับอร่อยมากเนี่ย
กล้วยไม่ลงนะไม่ต้องลง